สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผม ช่องนนคนเลี้ยงไก่กันอีกเช่นเคยนะครับ <coughs> วันนี้นะครับก็ มาเลี้ยงควายนะครับ มาเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนาเลยนะครับ นี่ครับ กำลังเล่นน้ำกันนะครับ สบายใจเลยนะครับ นี่ครับ กำลังมีความสุขเลยนะครับ ก็พอดี ช่วงนี้นะครับไม่ค่อยมีเวลาเลี้ยงไก่นะครับก็ติดงานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปลงด้วยนะครับ ก็วันนี้พอดีว่างนะครับก็เลย เอาควายมา เลี้ยงนะครับอยู่กลางทุ่งนานะครับนี่ครับบรรยากาศทุ่งนานะครับ ครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูทำนานะครับฝนตกแล้วนะครับ ก็พอดีมี <coughs> FC นะครับ ทักมาถามนะครับ เรื่อง ถ่ายยาไก่นะครับการถ่ายยาไก่ว่า ทักมาถามผมว่า ไก่8 เดือนเนี่ย ถ่ายยาได้ไหมและต้องใช้ขนาดยาเท่าไหร่นะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะ มาพูดให้ได้ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ว่า ถ่ายยาแค่ไหนถึงจะเหมาะควรแล้วก็ต้องถ่ายยังไงนะครับ ผมก็จะมาพูดให้ฟังพร้อมๆกันเลยนะครับถือโอกาสนะครับวันนี้ ผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า เป็นเทคนิคนะครับเป็นเทคนิคเป็นความรู้ส่วนตัวของผมนะครับ ว่าการทายาไก่เนี่ยถ้าเป็นไก่ไหม้นะครับ ผมจะไม่ทายานะครับไก่ไหม้ก็คือไก่ที่เพิ่งจับออกมาจากฝูงนะครับผมจะไม่ใช้การทายานะครับ เพราะว่า ผมจะใช้การให้กินยาฆ่าพยาธิแทนนะครับ ไม่ว่าจะ7 เดือน8 เดือนอะไรก็แล้วแต่นะครับจับมาใหม่ครับจับเข้ามาจากฝูงใหม่เนี่ย ผมจะ ให้กินยาฆ่าพยาธิแทน มันจะมียาฆ่าพยาธิเป็นแคปซูลนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายอุปกรณ์ ขายยาไก่ชนอะไรอย่างเงี้ยครับซื้อได้ครับ แพงละไม่กี่บาทนะครับซื้อมาให้กิน จะดีกว่านะครับอันนี้สำหรับ ส่วนตัวผมนะครับความคิดส่วนตัวผมว่ามันจะดีกว่า การที่เราจะทายาใช้ยาถ่ายเลยนะครับเพราะว่า ผมเคยทดลองดูนะครับไก่ไม่ไหม้เวลาเรานำมา จับมาจากฝูงแล้วมาคั่งเพื่อที่จะเลี้ยงจะทำเนื้อทำตัวนะครับ เราเอามา เช็ดน้ำแล้วก็ทายาเลยเนี่ยผมสังเกตว่า ไก่ใหม่ๆมันจะหักนะครับมันจะหักคือ จะหักจะ พร้อมลงไปหรือจะซูบไปนะครับกำลังอะไรจะไม่ค่อยดีนะครับอันนี้มันเป็น ส่วนตัวนะครับส่วนตัวของผมเองนะครับผมเคยทดลองมาเป็นแบบนี้ครับผมจึงไม่ถ่ายนะครับไก่ใหม่ๆ ที่ยังไม่ได้ปั๊มนะครับ ผมจะใช้การให้กินยาฆ่าพยาธิแทนนะครับให้กินเม็ดเดียวพอครับ1แคปซูลครับ หาซื้อได้ตามร้านขายยาไก่ชนอุปกรณ์ไก่ชนทั่วไปครับไปบอกเขาว่ายาฆ่าพยาธิไก่นะครับ ตัวนี้จะกินเข้าไปแล้วก็จะฆ่าพยาธิในท้องในลำไส้ในกระเพาะไก่นะครับจะทำให้พยาธิตายนะครับ ตัวนี้นะครับ ส่วนการถามว่าถ่ายได้ไหมถ่ายได้นะครับ แต่ผมเองไม่แนะนำนะครับ ตัวผมเองนะครับ ถ้าใครจะถ่ายก็ถ่ายได้นะครับ ส่วนไก่ที่ผมจะถ่ายลุถ่ายพยาธิถ่ายยานะครับ จะเป็นไก่ที่ปั๊มแล้วนะครับ ปั๊มผ่านการปั๊มหนักๆผ่านการชนหนักๆมาแล้วนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้การถ่ายลุเพื่อที่จะถ่ายพยาธิ ถ่ายไอ้ข้องเสีย ที่มันตกอยู่ในกระเพาะในลำไส้ไก่เราออกมาด้วยนะครับ อันนี้จะดีนะครับ พอถ่ายปุ๊บ ถ่ายแล้วนะครับ ถ้าเราถ่ายแล้ว เราอย่าเพิ่งนำไป ซ้อมนะครับ เราจะต้องเลี้ยงก่อนนะครับ ถ่ายเราต้องเลี้ยงเข้าเป็นครึ่งเดือนนะครับ หลังจากถ่ายยาเนี่ยเราต้องเลี้ยงเช็ดน้ำกาแดดกินยากำลัง ออกกำลังกายให้ได้ที่สักครึ่งเดือนครับ ค่อยนำไปซ้อมนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดถ่าย อย่างเราถ่ายยาวันนี้ แล้วอีกอาทิตย์หนึ่งเนี่ยพักไป1อาทิตย์แล้วนำไปซ้อมนะครับไก่จะไม่ค่อยมีเรี่ยวมีแรงนะครับ ผมสังเกตมาแล้วอันนี้ผมเจอกับตัวมาแล้วนะครับไก่จะบินไม่เหมือนเดิมครับ แข้งขาจะอ่อน จะบินไม่ค่อยมีกำลังครับไก่จะผิดไปจากตอนเรายังไม่ได้ทายาเลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจะแนะนำให้ ไปใช้กันนะครับ ให้ระวังกันนะครับสำหรับมือใหม่หรือคนที่ยังไม่รู้นะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมาทำคลิป เผยแพร่ความรู้ทุกคนไปในตัวเลยนะครับ นี่อาจจะไม่มี ไก่มาให้ชมนะครับ มีแต่เนี้ยครับ มาเลี้ยงควายอยู่กลางทุ่งนานะครับนี่ครับ แล้วก็เลยอัดคลิป ทำคลิปนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ